เอ เราควรเลือกใครดีนะ ระหว่างชายหัวแดงออกชมพูกับนายหัวดำ ฉันก็ไม่รู้นะว่าจะเลือกใครดีนะ แต่ว่าทุกคนช่วยตัดสินใจในใต้คอมเมนต์หน่อยนะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไปรับชมเดี๋ยวเราไปดูฟีนิกซ์แต่ละคนกันเลย คุณหมอขอบคุณนะคะ คุณหมอขอบคุณนะคะคุณหมอ โอ้ยเดี๋ยวข้างหลังจะมาอีกนะคะ เดินทางกลับบ้านก่อน เอ คุณหมอกับนายหัวชมพูนี่นาทำไมถึงมารักกันแถวนี้ล่ะ ช่วยหลบไปหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่า ช่วยหลบไปหน่อยนะคะ พอดีว่าฉันจะเดินนะคะ
ได้ครับได้ครับ อุ้ยทำไมน่ารักจังเลย
ถึงจะบอกว่าฉันน่ารักเนี่ยแต่ว่าฉันก็ไม่ได้สนใจเขาอยู่ดีเฮ้ยรีบกลับบ้านก่อนเพราะพรุ่งนี้ต้องมีหมอนัดมา เฮ้ยเช้าแล้วนี่นามาตามที่หมอนัด เฮ้ยเฮ้เฮ้เอ๊ะ แปลกจัง ทำไมเหมือนฉันเคยเห็นจังเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมนายหัวแดงเนี่ย เมื่อวานยังคบกับ พยาบาลหัวน้ำเงินอยู่เลย ทำไมคราวนี้ถึงได้มาคบกันล่ะ
นี่แฟนฉันทำอะไรอยู่นะเอ๊ะ นี่เดี๋ยวนะ นี่แกกล้านอกใจฉันเหรอ ฮะ หันมานี่เลยนะ
ฉันไม่สนใจหรอกฉันก็เลยเดินผ่านออกมา เพราะว่าฉันนั้น เอ้ย ฉันคิดว่าฉันไม่เอาคนนี้ดีกว่า ดูน่าจะเจ้าชู้หลายใจอยู่ดีนะ แต่ว่า ฉันคิดว่าลองเอาคนนี้สักหน่อย
เฮ้ย การคบใครฉันไม่ควรเจ้าชู้สินะ ปล่อยปล่อยเธอไป เธอไม่ได้เลือกฉัน
ขอลองนายหัวดำสักหน่อยละกัน ก็คงไม่เป็นแบบนายหัวแดง เฮ้ยหนาวจังเลย อากาศนี่หนาวหนาวเลย เอ้ย เอ๊ะฉันว่าฉันจะเป็นหวัดก่อนไหมเนี่ย ฉันก็ไม่ได้ซื้อยามาด้วยสิ เฮ้ยหนาวจังเลย
เอ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นทำไมมายืนตากฝนคนเดียวล่ะ ฉันว่าเดี๋ยวฉันช่วยดีกว่า เอานี่เธอมายืนร้องไห้ทำไม มายืนร้องไห้ทำไม เธอก็คงจะไม่มีร่มใช่ไหมเดี๋ยวฉันให้ อ่ะนี่อ่ะ ฉันให้เธอ ฝนมันตกแบบเนี้ยมันอันตรายเดี๋ยวเธอก็ป่วยหรอก
เอ๊ะกางยังไงเนี่ย ฉันกางไม่เป็นน่ะ ขอโทษด้วยนะพอดีปกติฉันไม่เคยใช้ร่มน่ะ เฮ้ย ขอโทษด้วยนะ
มา มาทำอะไรไม่ได้ตรงไหนเดี๋ยวฉันช่วย ไหนเอาลงมา เธอก็แค่กดกลางแล้วก็กดตรงนี้ แต่เธอต้อง นี่เธอก็จะกางได้แล้วแหละ เอาไปลองดูนะ
ขอบคุณนะโห นายก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ขอบคุณนะที่ช่วยสอนฉัน ขอบคุณนะที่ให้ฉันอะนายนี่ใจดีจริงๆเลย ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย